สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้ส้มจะพามาชม การทำงานของ กังหันลมที่สูงที่สุดของประเทศอังกฤษนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะที่เห็นอยู่นี้แหละจ้ะ การทำงานเป็นอาสาสมัครของที่นี่นะจ๊ะ สามีส้มก็อาสา สมัครทำงานที่นี่ก็ หลายอาทิตย์แล้วล่ะจ้า เดี๋ยวจะพาไปชมว่าเขาทำกันยังไงจ้าไปชมข้างในด้วย ข้างในร้าน กาแฟนะจ๊ะแต่ไม่ได้ขึ้นไป บนกังหันลมนะจ๊ะก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชม
Very, very
ข้าง ในก็เป็นแบบนี้ละจ้าเพื่อนๆ แล้วก็มีอาสาสมัครกำลังสั่งงานอยู่จ้า คนที่นั่งอยู่นั้น แล้วกำลังพูดอยู่เขาเป็นหัวหน้านะจ๊ะ หัวหน้าที่นี่ว่า วันนี้ต้องทำอะไรบ้างต้องไป ซ่อมแซมตรงไหนบ้างนะจ้า และนี่ก็เป็นร้านกาแฟนะจ๊ะเนี่ยจ้ะ แล้วก็ มีของขายเยอะแยะเลยจ้า แล้วก็วันนี้ไม่ได้เปิดนะจ๊ะ ก็เปิดให้แต่ พวกอาสาสมัครมานั่งดื่มกาแฟ ก่อนที่จะไปทำงานจ้า และในช่วงนี้พี่รอนก็ใช้ เครื่อง สีไม้นะจ๊ะเพื่อนๆทำให้เขา นุ่ม ทำให้เขาแบบว่า ทาสีอาจจะทาสีนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนโน่นนะจ๊ะ สูงมากๆเลยจ้ะ8หน้าต่างนับจากข้างล่างนะจ๊ะ สูงที่สุดในอังกฤษนะจ๊ะเพื่อนๆนี่จ้ะ พี่รอน อาสาสมัครพระเอกของเราจ้า <laughs> สู้ๆนะจ๊ะพี่รอน และอีกคนหนึ่งเขาก็ ตัดดอกลาเวนด้านะจ๊ะก็ตัด ในช่วงนี้ดอกของเขาก็หมดแล้ว ก็ตัด แบบนี้ละจ้ะ ส่วนพี่รอนนั้นก็อยู่ข้างบน โน้นโน้นนะจ๊ะ ในช่วงนี้ส้มถ่ายทำคลิป อยู่ในรถนะจ๊ะเนี่ยจ้ะ พระเอกของเรา เพราะว่าที่สาเหตุที่ว่าพระเอกของเราก็เพราะว่า เขาอายุน้อยกว่าทุกคนในนี้เลยจ้ะ ทุกคนก็70กว่าปีขึ้นไปนะจ๊ะเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะ คนนี้ก็70กว่าปีขึ้นไป เขาก็แข็งแรงมากเลยจ้ะ ตัดต้นไม้นี่ก้มก้มได้สบายเลยจ้า ส้มไปได้ข้อมูลมาว่า คนที่ตัดหญ้าอยู่นี้ตัดต้นไม้อยู่นี้เขาเคยเป็น คนทำสวนมาก่อนนะจ๊ะทำเป็นอาชีพนะจ๊ะเพื่อนๆ ทีนี้เขาปลดเกษียณแล้วเขาก็เลยมา ทำอาสาสมัครที่นี่นะจ๊ะตัดต้นไม้ กังหันลมที่สูงที่สุดในอังกฤษแห่งนี้ มีสัญญาค่าเช่า 200 ปีจ้ะเพื่อนๆ ปีละ1 ปอนด์จ้ะ1 ปอนด์200 ปีก็200 ปอนด์จ้ะ นี่แหละจ้ะคิดเป็นเงินไทยก็40 กว่าบาทต่อ1 ปีจ้ะ ถูกมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ และเขาก็ ใช้เวลา เขาได้เริ่มต้นทำมาแล้ว20 กว่าปีจ้าตั้งแต่สัญญาเริ่ม ก็เหลืออีก170 กว่าปีจ้าที่จะทำต่อไป ก็ในเวลานั้น ถึงกำหนดมาส้มก็คงไม่ มาอยู่พูดถึงขนาดนี้ละจ้ะก็คงจะต้อง ลาจากโลกไปแล้วเพราะว่า คนเรามีอายุไม่ถึง150 ปีจ้ะก็ต้อง กลับบ้านเก่ากันทุกคนในช่วงที่ว่าอีก170 กว่าปีก็คงไม่ได้มาอยู่ที่นี่นะจ๊ะ ก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันจ้ะ ที่กังหันลมแห่งนี้ ไม่ได้จ้างคนทำนะจ๊ะมีอาสาสมัครทำจะฟรีถึงค่าเช่าจะถูกแต่ว่าค่า ประกัน ค่าดูแลบำรุงรักษาแพงมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆแพงหูฉี่เลย ผู้ชายที่อาสาสมัครที่นี่ก็ประมาณ 20 ถึง 30 คนจ้ะ มาอาสาสมัครที่นี่ส่วนมากก็ ปลดเกษียณกันทั้งนั้นเลยจ้าแล้วก็มีผู้หญิงด้วยนะจ้ามีผู้หญิงก็ไม่ทราบว่ากี่คน ก็มาทำ ร้าน ขายกาแฟอยู่ที่นี่นะจ๊ะเขาก็เปิดแค่เสาร์อาทิตย์แค่นั้นละจ้ะเสาร์อาทิตย์ อาทิตย์ละ2 วันแล้วก็เปิด วันหยุดราชการจ้ะแค่นี้ละจ้ะนอกนั้นก็ เขาก็มาทำความสะอาดแล้วก็ ซ่อมแซมนะจ๊ะ ซ่อมแซมแล้วก็ ส่วนเงินค่าประกันนั้นก็แพงมากเลยจ้ะ ต่อ1 ปี เขาจะเวลาทำงานถ้ามีหนึ่งคนเขาจะไม่รับผิดชอบนะจ๊ะถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาถ้า มีอยู่ในนี้หนึ่งคนเขาจะไม่จ่ายจ้ะ ต้องสองคนขึ้นไป แปลว่าเขาไม่ให้อยู่คนเดียวนะจ๊ะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง คนที่มีอายุ70ขึ้นไป เขาจะไม่จ่ายประกัน ถ้าเกิดมีคนมาทำร้ายร่างกาย ในช่วงที่ทำงานอยู่เนี่ยจ้ะ เขาจะไม่จ่ายจ้ะ แต่พี่รอนเขาจะจ่าย อยู่ เพราะว่าเขาอายุไม่ถึง70นะจ๊ะ เขาจะไม่จ่ายคนอายุ70เห็นเขาบอกว่าคนที่อังกฤษ ถ้าใครอายุ70ขึ้นไปจะไม่ค่อยมีคนทำร้ายพวกเขานะจ๊ะ ก็เลย นักประกันเขาก็เลยไม่จ่าย ถ้า70ขึ้นปีแล้วไม่จ่าย ถ้าเกิดมีคนมาทำร้ายจะไม่จ่ายเลยจ้ะ ก็มีพี่รอนก็อายุน้อยกว่าเขานะจ๊ะ ส่วนเงินประกันอื่นๆเขาก็จ่ายจ้ะ เผื่อว่าบาดเจ็บเป็นอะไรเงินประกันเขาก็จะจ่ายจ้ะเพื่อนๆ ส้มก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆได้ ฟังกันจ้า พ่อบ้านก็ ทำงาน แข็งขันจ้า นี่จ้ะ ก็เห็นเดี๋ยวจับภาพให้อยู่ดูใกล้ๆจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ ดูใบพัดสิจ้ะเพื่อนๆ สี่ใบพัดใหญ่มากๆเลยจ้ะ ใหญ่มากเลย ก็ใช้พลังงานโม่แป้ง สาลีนะจ๊ะโม่ข้าวสาลีทำเป็นแป้งนะจ๊ะ แล้วก็โม่อื่นๆด้วยจ้า เนี่ยจ้ะ นี่แหละจ้ะเพื่อนๆ อายุ70แล้วก็ เก่งจ้ะ เก่งมากแล้วก็ทำงาน แต่ว่าอาสาสมัครนะจ๊ะนี่จ้ะ แล้วทางโน้นเขาก็ ตัดหญ้านะจ๊ะ เดี๋ยวไปชมตัดหญ้ากันเลยจ้า ส่วนนี้ก็คนตัดหญ้าจ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ ก็เห็นอยู่นี้ ส่วนที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นดอกไม้สีเหลืองนะจ๊ะ ส้มก็ไม่ทราบว่า ชื่อดอกอะไร สีของเขาคล้ายๆดอกทองอุไร บ้านเรานะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ สีเหลืองสวยงาม เขาจะออกดอกในช่วงนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วตึกที่เห็นอยู่ข้างๆนี้ก็เป็น บ้านของคนชรานะจ๊ะ นี่จ้ะบ้านของผู้สูงอายุนะจ๊ะ นี่จ้ะ ก็มีดอกไม้สวยๆ ส่วนนี้ก็อีกมุมหนึ่งของพี่รอนนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะ ก็อีกมุมหนึ่งเขาก็ไปไม่ไกลจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะ ก็ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงเที่ยงวันนะจ๊ะ เขาหยุดเที่ยงวันนะจ๊ะเพื่อนๆ พอเที่ยงวันปุ๊บเขาก็หยุดแล้วก็กลับบ้านใครบ้านมันจ้า เนี่ยจ้ะ ท้ายที่สุดนี้ส้มขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามส้มนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ โชคดีมีความสุขกันทุกๆท่านจ้า love love นะจ๊ะ บ๊ายบายหวัดดีจ้า